พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับกล่าวถึงกระแสการต่อต้านรัฐธรรมนูญโดยมีการชักชวนให้โหวตโนนะครับว่าเรื่องนี้มีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วถ้าเอารัฐธรรมนูญทั้งฉบับออกมาพิจารณาอย่างละเอียดจะเห็นว่าส่วนไหนทำเพื่อส่วนรวมส่วนไหนที่เป็นการคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่จะต้องคุ้มครองบ้านเมืองให้ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต้องไปดูตรงนั้นอย่ามามองว่ารับหรือไม่รับดังนั้นหากเป็นห่วงก็หยุดการเคลื่อนไหวแต่ให้ชี้แจงในทางสร้างสรรค์ได้ไม่ใช่มาล้มรัฐธรรมนูญมันผิดกฎหมายและคนพูดก็จะโดนด้วย นายกรัฐมนตรีนะครับยังย้ำด้วยครับว่าในกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และกฎหมายประชามติมีคำว่าโดยสุจริตและไม่บิดเบือนจากข้อเท็จจริงดังนั้นถ้าบิดเบือนก็ผิดไม่บิดเบือนก็ไม่ผิดไม่ต้องมาตีความกฎหมายที่ผ่านมาทะเลาะกันเพราะตีความรัฐธรรมนูญแล้วก็ตีความรัฐธรรมนูญเข้าข้างตัวเองที่ผ่านมาตีความกันได้มากเพราะไม่มีกฎหมายลูกแต่วันนี้รัฐธรรมนูญจะมีกฎหมายลูกตามมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งเมื่อผู้ผู้สื่อข่าวนะครับถามถึงกรณีที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเสนอครับว่ายังเกิดถ้ายังเกิดความวุ่นวายในช่วงการทำประชามติเนี่ยอาจจะเสนอให้ไม่ต้องทำประชามติเลยท่านนายกรัฐมนตรีตอบครับว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าอย่างไรพูดส่งเดชกันไปเรื่อยสื่อก็ขยายความกันไปเขาเจตนาดีถ้าไม่มีการทำประชามติมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ทำไม่ได้อีกเมื่อกลุ่มเห็นต่างเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญไม่เห็นด้วยก็ให้ไปกาตอนลงประชามติไม่ใช่มาเดินเคลื่อนไหวล้มไม่ล้มมันคนละเรื่องกันอย่าถามอย่าให้งงตัวเองตนจะได้ตอบไม่งงเขาเขียนแล้วว่าให้แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตไม่มีใครว่า แต่ถ้าไปชักจูงคนมาโหวตโนหรือใส่เสื้อทำผิดกฎหมายก็ต้องโดนจับไม่ใช่ว่าไปปิดกั้น
ออกมาต่อต้าน
ก็เขามีกฎหมายอยู่แล้วนะห่วงไม่ห่วงเขามีกฎหมายเขาถึงห่วงห่วงเขาถึงมีกฎหมายไงแล้ว นี่อย่ามาบอกว่าอะไรการแสดงความเห็นถามว่าเป็นเขาแสดงความเห็นโดยสุจริตหรือไม่ บิดเบือนหรือไม่ นะถ้าเรารัฐธรรมนูญทั้งฉบับมาคลี่ออกมาดูท่านจะเห็นว่าส่วนไหนมันมันมีส่วนที่ทำเพื่อส่วนรวมส่วนไหนเพื่อเจ้าหน้าที่ที่จะต้องคุ้มครองบ้านเมืองให้ปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินไปดูตรงนั้น อย่ามามองบอกรับหรือไม่รับไม่ใช่
ทีนี้หลายกลุ่มแสดงความเป็นห่วงว่ากรณีที่รัฐบาลบาง
เป็นห่วงก็หยุดการเคลื่อนไหวไงเป็นห่วงก็หยุดดิหยุดบอกเขาอย่างเงี้ยหยุด ผมบอกว่าให้ชี้แจงในทางสร้างสรรค์ได้ไม่ได้มันล้มรัฐธรรมนูญมันผิดกฎหมาย
แต่
และคนพูดก็จะโดนด้วย แต่อะไร
แต่คือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดนี้ครับหลายคนก็บอกว่าอาจจะทำให้
อะไรบ้างอะไรเข้มก็ยกตัวอย่างมา
อ่าอย่างเช่นการใช้พรบเรื่องคอมพิวเตอร์อะไร
แล้วมันความว่ากฎหมายมันมัน มันมีกฎหมายหลายฉบับอะแล้วคอมพิวเตอร์มันมีสำหรับอย่างอื่นหรือเปล่า ฮะเขาเขียนว่าไงพรบคอมพิวเตอร์พรบประชามติเขียนว่าไง คำว่าโดยสุจริต แล้วไม่บิดเบือนจากข้อเท็จจริง ถ้าบิดเบือนก็ก็ผิดไม่บิดเบือนก็ไม่ผิดทำไมไม่เข้าใจคำง่ายๆแค่นี้ไม่เข้าใจแล้วอย่างนี้เป็นจะปกครองบ้านเมืองกันยังไงต่อไป
ครับแต่ทีนี้เรื่องการตีความนี่มันมันก็
ฮะ มันตีอะไรง่ายๆไม่ต้องไปตี ก็ที่ผ่านมาทะเลาะตีความรัฐธรรมนูญตีนั่นแหละไอ้นี่เดี๋ยวก็ตีกันอีก ตีความรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ใช่ไหมมันไม่มีอะไรมันก็ตีเข้าตัวเองหมดที่ผ่านมามันตีไม่ตีได้เยอะเพราะมันมีกฎหมายลูก วันนี้มันจะมีกฎหมายลูกตามมาทั้งหมด ในรัฐธรรมนูญนะ
เดี๋ยวมีกฎหมายลูกตามมานะครับส่วนเรื่องที่จะเชิญให้ต่างชาตินั้นเข้ามาดูการทำประชามตินั้นท่านนายกรัฐมนตรีครับไม่ได้ให้ความสนใจนะครับโดยกล่าวว่าอยากมาก็มาแต่ไม่ต้องมาอย่างเป็นทางการนะก็ให้ไปดูตามจุดที่ทำประชามติว่าสุจริตหรือไม่ตอนเลือกตั้งก็ให้มาดูว่าจะเป็นอย่างไรไปห้ามไม่ได้เพราะประเทศไทยนั้นเป็นเสรีนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามต่อครับว่าฝ่ายพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่าการทำประชามตินั้นอาจจะมีขโมยหย่อนบัตรอยากให้ฝ่ายการเมืองนั้นสามารถเข้ามาสังเกตการข้างคูหาได้ทำได้ไหมท่านนายกนะครับบอกว่าตามสถานการณ์สามารถสังเกตการนอกคูหาได้นะพร้อมให้พรรคเพื่อไทยย้อนดูพฤติกรรมตัวเองด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวเองทำอย่างไงไว้
อืมค่ะ อืมค่ะ
ไปฟังเสียงท่านอีกสักทีหนึ่งครับ
ความพยายามที่จะให้นานาประเทศเนี่ยเข้ามาสังเกตการณ์ในเรื่องการทำประชามติ
ใครพยายาม ใครพยายาม
ฝ่ายการเมืองบางฝ่าย
ก็ผมไม่สนใจไงเขาอยากจะมาก็มาแต่ผมไม่เป็นทางการ ผมไม่ได้ห้ามเขามาเนี่ยเขาก็ไปเดินดูตาม ที่ทำประชามติว่ามันสุจริตไม่สุจริตนะ ไอตอนเลือกตั้งอะไรให้เขามาดูดิ
คือโดย
ดูที่มันจะเป็นยังไง
โดยสรุปแล้วก็คือไม่เชิญแต่ว่าไม่ห้ามใช่ไหมคะ
ก็ผมจะไปห้ามใครเขาได้เหรอก็ใครไปใครมาประเทศไทยผมก็ห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้ว แล้วนี่ห้ามเหรอวันนี้ผมห้ามเขาพูดกับสื่อ ผมห้ามเขาพูดกับสื่อห้ามพูดกับอะไรล่ะ ในตัวตรงทัศน์แต่ผมห้ามเขาเหรอก็พูดโคมโคมอยู่นั่น
ในส่วนของฝ่ายการเมืองบางฝ่ายที่ออกมา
มาฝ่ายไหนพูดมา
ฝ่ายพรรคเพื่อไทย
อ่า
ตั้งข้อสังเกตในเรื่องของการทำประชามติว่าอยาก
ผมไม่ฟัง
อยากให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงจุดคูหาการทำประชามติด้วยเพื่อสังเกตการณ์
ผมไม่ฟัง กฎหมายเขาเขียนว่าไงใครเข้าไปในคูหาได้บ้าง
ไม่ได้เข้าในคูหา
ก็เดินดูก็อยู่ข้างนอกนี่ไงเขาก็อยู่อย่างนี้มาตลอดทำไมจะต้องวุ่นวายแล้วผมห้ามเขามาเหรอ
ที่จะถามนี่คือเขามองว่าอาจจะมีการ ขโมยหย่อนบัตรกันนะ
ไม่ถูกใครจะขโมยใครย้อนกลับไปดูตัวเองบ้างพฤติกรรมตัวเองหน่อยที่พามาน่ะไปถามชาวบ้านเขาดิ